กินข้าว
ฉัน
อย่าบอกว่าไม่หิวนะไม่หิวก็ต้องกิน จะได้ไม่ต้องไปเป็นลมให้ใครเขาประคองอีก
หึงเหรอคะ
ไม่ต้องพูดมากอ้าปาก
ฉันไม่ใช่เด็กแล้วนะคะ
รู้ ว่าเป็นสาวแล้ว ก็มันน่าหึงไหมล่ะ
คุณอิดเขาเป็นเพื่อนที่ดีมากนะคะ
โอเคไม่หึงก็ได้ แต่ต่อไปนี้ นอกจากผมแล้ว ห้ามทำกับข้าวให้ใครกินอีก ห้ามใกล้ชิด ห้ามเช็ดน้ำมันที่กระเด็นเปื้อนหน้าคนอื่นด้วย
นี่คุณติดกล้องวงจรปิดไว้ทั่วบ้านเลยเหรอ คุณนี่
ตอนแรกผมติดไว้ดูไม่ให้คุณหนี
แล้วตอนนี้ล่ะ
ตอนนี้ผมติดไว้ดูให้แน่ใจ ว่าคุณจะไม่ไปสนิทกับใครนอกจากผม คุณบอกไม่ให้ผมหึง ผมก็ ยังหึง
งั้นก็อย่าฝากฉันให้ใครดูแลอีกสิคะ
ผมก็อยากจะตัวติดกับคุณ คอยดูแลคุณทุกวันทุกคืนนะ
จริงสิ ธุระที่คุณบอกว่าไปทำเรียบร้อยดีไหมคะ
จะเปลี่ยนเรื่องคุยจริงๆใช่ไหม
ค่ะ
ก็ได้ คุณไม่เปลี่ยนใจแน่นะ ที่จะไปเป็นพยาน
ฉันไม่เปลี่ยนใจ แต่ฉันมีอะไรจะขอคุณอย่างหนึ่งได้ไหมคะ
อะไรเหรอ?
BugAboo อินเตอร์